พอเป็นนาโนเซรามิกแท้เนี่ยกลางคืนอ่ะใสเคลียร์ถ้าเซรามิกที่ไม่แท้เนี่ยฟิล์มมัวแน่นอน Super Hi-Kool Beyond Ceramic เป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะคะที่เป็น Digital Friendly for อี วี Car ทำให้แบตเตอรี่มันประหยัดลงประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลุ่มแก๊งก๊วนรถซิ่งเนี่ยมาติดเลย R Series เพราะว่าแล้วแต่จะชอบชอบเขียว ชอบฟ้า หรือว่าชอบเทา มีอีกตัวหนึ่งที่ยอดนิยมมากนะคะ ถามหาที่ไหนเนี่ยมีแต่คนเรียกหาเลยก็คือตัว Hi-Kool Ceramic Black ฟิล์มของเราที่เป็น Black Carbon ดำจริงพี่สวยดำดุคำนี้เลย
วันนี้ผมมาอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของ Hi-Kool นะครับ ฟิล์มติดรถยนต์ยี่ห้อ Hi-Kool นะครับ คุณนุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนุกแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะกวีพิรมวิริยะขจรธรรมนะคะ หรือว่านุกค่ะ ผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาด ฟิล์มกรองแสง Hi-Kool และ Super Hi-Kool ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ห้องติดฟิล์ม
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นห้องติดฟิล์มของสำนักงานใหญ่ของ Hi-Kool ค่ะ
ห้องติดฟิล์มบรรยากาศดีมาก
ส่วนใหญ่มาตรฐานของร้านติดฟิล์มค่ะ ควรจะมีห้องติดฟิล์มแบบปลอดฝุ่น เพราะว่าฝุ่นมีผลต่อการติดตั้ง ต้องบอกค่ะว่าฝุ่นเนี่ยมีผล ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมจะเลือกร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ไหน คุณผู้ชมเลือกก่อนว่าเขามีห้องติดฟิล์มหรือเปล่านะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ช่างฝีมือช่างมีมาตรฐานหรือเปล่า เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเจอคุณผู้ชมที่แบบเออเจอช่างวิ่งเนาะเอ่อติดราคาถูกไปติดที่ลานจอดรถห้าง แล้วปัญหาที่เจอก็คือเม็ดฝุ่นเต็มเลยคุณผู้ชม แต่ที่นี่ค่ะ
ครับ
ถ้าคุณตัดสินใจใช้ตัวแทนจำหน่ายหรือว่าตัดติดตั้งที่สำนักงานใหญ่อะค่ะ จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ คุณผู้ชมจะเห็นเลยค่ะ ว่าเรามีห้องติดตั้งแบบปลอดฝุ่น ติดแอร์อย่างดี ที่สำคัญเรามีมาตรฐานการติดตั้งอย่างดีด้วยค่ะ
จะรู้ได้ยังไงครับ สามารถเช็คได้ไหมครับว่าร้านค้าตัวแทนของ Hi-Kool เนี่ยร้านไหนบ้างที่มีห้องแบบนี้
คุณผู้ชมสนใจอยากจะติดตั้ง คุณผู้ชมอยู่แถวไหน ต้องการพื้นที่ไหน ระบุว่าขอเป็นร้านที่มีห้องติดตั้งฟิล์ม inbox มาที่ Hi-Kool Film Thailand เลยค่ะ Hi-Kool Film ในเพจ inbox นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนะนำให้ค่ะว่าตรงไหนเป็นตัวแทนจำหน่ายของเรา แล้วก็มีห้องติดฟิล์มหรือเปล่า เพื่อ support ให้กับคุณลูกค้าโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับแต่เชื่อว่าน่าจะหาไม่ยากนะครับตอนนี้มี
ไม่ยากค่ะทั่วเต็มกรุงเทพเลย
มีกี่สาขาครับทั่วประเทศ
ต้องบอกว่าในประเทศเลยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยพันกว่าสาขา
โอ้โหครับ
ทั่วประเทศ
ต้องมีร้านใกล้บ้านสักที่หนึ่งแน่ๆนะครับ
แน่นอนค่ะ
วันนี้ผมมาที่นี่เนี่ยผมเอารถของผมเองมาติดฟิล์มด้วยซึ่งคุณนุกแนะนำเป็น Super Hi-Kool Beyond Ceramic นะครับทำไมแนะนำเป็นรุ่นนี้ครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมสุดนะคะของทาง Hi-Kool นะปัจจุบันเราถึงให้เขา landing อยู่ใน Super Hi-Kool เพราะมันพรีเมียมมากๆที่สำคัญค่ะผู้บริโภคหรือว่าเอ่อคนทั่วไปที่ใช้เนี่ยยอมรับว่าสเปคและประสิทธิภาพดี ต้องถามว่าใช้แล้วเป็นไงคะ
ก่อนที่จะมาคุยกันนะฮะติดไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับถูกใจมากอันนี้พูดตามการใช้งานจริง
อ่า ใช่ อันนี้เราต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าอยู่ดีๆเรามาคุยกันไม่ได้ถ้าพี่พี่เขาบอกแล้วว่าถ้าติดเราไม่โอเคอ่ะคุณนุ๊กผมไม่โอเคนะผมเขียนบอกเลยนะว่าไม่โอเค
ครับ ครับ
เรายินดีค่ะ คุณผู้ชมลองพี่เขาติดดูแล้วเนี่ยตอนนี้อาถามพี่ก่อนค่ะในฐานะเดี๋ยวนุกข่าวนุกอวยเองเนาะหนึ่งสีเป็นยังไงคะ
เรื่องสีเนี่ยชอบมากนะครับเพราะว่าอยากได้ฟิล์มสีดำอยู่แล้วและตัว
อ๋อ
Beyond Ceramic เนี่ยผมรู้สึกว่าสีเนี่ยดำดำแบบดำถูกใจมาก
โหขอบคุณมากเลยค่ะ
นะครับ และที่สำคัญเลยในเรื่องของการอยู่ภายในรถแล้วมองออกมาด้านนอกเนี่ยรู้สึกว่าเคลียร์ทัศนวิสัยดีดีมากและช่วงเวลาที่แสงจ้าหรือว่าตอนกลางวันเนี่ยห้องโดยสารไม่ร้อนและแสงไม่จ้าเวลาเราขับรถเนี่ย ลดการสะท้อนของแสงแล้วก็รู้สึกว่าสบายตา
ข้อดีของ Super Hi-Kool Beyond Ceramic อะค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นนาโนเซรามิกแท้นะคะ แล้วที่สำคัญอะป้องกันรังสี ยู วี ได้ ต้องบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วกันนะคะ ก็เลยทำให้สายตาของเราเนี่ยสบาย ทัศนวิสัยไม่ว่าจะขับทั้งตอนกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเป็นนาโนเซรามิกแท้เนี่ยกลางคืนอะใสเคลียร์ อันนี้พี่ลองขับดูแล้วใช่ไหมคะอ่ากลางคืนมันก็จะเห็นเลยว่ามันใสเคลียร์มากกว่าฟิล์มเซรามิกทั่วไปที่บางบางค่ายก็อาจจะเคลมกันว่ามันเป็นเซรามิกแต่ว่าถ้าเราเห็นว่าถ้าเซรามิกที่ไม่แท้เนี่ยฟิล์มมัวแน่นอนเวลาตอนกลางคืนนะคะ
ครับ
ดังนั้นมันก็เลยช่วยลดของปัญหาของระบบสายตา ที่สำคัญตัวนี้ค่ะ ป้องกันรังสี ไอ อาร์ ได้สูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ อาร์ มีผลกับความร้อนค่ะ เมื่อกี้ก็เลยตอบโจทย์ว่าทำไมเวลาขับรถแล้วรู้สึกว่าความร้อนมันหายไปเร็วขึ้นเราต้องบอกก่อนค่ะว่าประสิทธิภาพของฟิล์มเซรามิกนะคะ
ครับ
อาจจะไม่ได้มีที่ไหนพูด คุณสมบัติพื้นฐานของเขาก็คือการอมความร้อน ดังนั้นเซรามิกทุกค่ายค่ะ อมความร้อนแน่นอน เพียงแต่ว่าค่ายไหนจะทำให้มีการระบายความร้อนได้เร็วมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเราเชื่อว่า
อืม
Super Hi-Kool Beyond Ceramic ของเราเอาอยู่ค่ะ
นอกจากจะติดกับรถได้ทุกรุ่นแล้วกับรถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ Beyond Ceramic นี่มีคุณสมบัติเด่นอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ คือ
ช่วยลดการใช้พลังงานของแบตเตอรี่
ถูกต้องค่ะ คือ Super Hi-Kool Beyond Ceramic เป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะคะ ที่เป็น Digital Friendly for อี วี Car ก็คือว่าเราเป็นมิตรกับรถไฟฟ้าแน่นอน ถามว่าเป็นมิตรยังไง คือจริงๆแล้วตัวฟิล์มกรองแสงเนี่ยสามารถติดได้ทั้งรถน้ำมันแล้วก็รถไฟฟ้าค่ะ แต่ว่ารถน้ำมันเนี่ยคนทั่วไปส่วนใหญ่จะไม่ได้สนใจจะสนว่าเออเรื่องของความร้อนเรื่องของแสงเหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะคะ ความ soft ความชอบของผู้บริโภค แต่พอเป็นรถไฟฟ้าคุณผู้ชม ความ soft สีสันความชอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระจกรถไฟฟ้าแทบจะทุกค่ายเลยค่ะ เขาจะมีการตัดแสง ยู วี แต่ว่าไม่ได้ช่วยกรองความร้อนเยอะมากเท่าที่ควร ดังนั้นรถไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็เลยตัดสินใจที่มาติดตัว Super Hi-Kool Beyond Ceramic แล้วติดแล้วเป็นยังไงล่ะ ติดแล้วก็เหมือนรถน้ำมันทั่วไปเลยค่ะ หนึ่ง ผ่านสัญญาณ Easy Pass สอง ค่ะ ใช้สัญญาณ จี พี เอส ได้ทั่วไป สาม รถน้ำมันเขาก็ประหยัดน้ำมันใช่ไหมคะ รถไฟฟ้าเรามีการทำคลิปรถไฟฟ้าไว้ทดลองไว้ค่ายหนึ่งค่ะ ว่าระหว่างรถที่ไม่ติดฟิล์มกับรถที่ติดฟิล์มเนี่ยทำให้แบตเตอรี่มันประหยัดลงไปน้อยไปกว่ากันหรือเปล่า ก็ห่างกันอยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามีการทดสอบโดยการเทียบจากรถสองคันในรุ่นเดียวกันนะคะแล้วก็พอเทียบกันแล้วเนี่ยวางสเปคขับในเส้นทางเดียวกันหนึ่งคันติดฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic อีกหนึ่งคันไม่ได้ติดค่ะแล้วเรามาเทียบแบตเตอรี่ด้วยกันสุดท้ายหายไปแล้วต่างกันประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
อืมครับอันนี้
อ่ะ คือบางคนจะบอก เก้าเปอร์เซ็นต์ น้อยไปหรือเปล่าแต่ถ้ามันเป็นแบตเตอรี่รถ อี วี คุณผู้ชม เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็หลายกิโลอยู่นะสำหรับการขับนะคะ
ครับ ที่คุยมานี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Super Hi-Kool Beyond Ceramic นะครับ
ถูกต้องค่ะ
และนอกจากฟิล์มรุ่นนี้ครับทาง Hi-Kool มีฟิล์มรุ่นไหนอีกบ้างครับ
อ่า ก็บอกว่ามีอีกตัวหนึ่งที่ยอดนิยมมากนะคะถามหาที่ไหนเนี่ยมีแต่คนเรียกหาเลยก็คือตัว Hi-Kool Ceramic Black นั่นเองนะคะซึ่งเรามีสองซีรีส์ค่ะ Black ที่หนึ่งก็คือ Black Night นะคะจะอยู่ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปของเราและอีก Black หนึ่งทำมาเฉพาะสำหรับลูกค้าที่ออกรถใหม่ก็คือ Black Edition จะอยู่ที่โชว์รูมรถยนต์ทุกค่ายเลยอะค่ะที่เขาใช้เรานะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสอง Black ที่ยอดนิยมจริงๆเพราะว่า Black นี้เนี่ยเป็น Ceramic Black อะค่ะมีการเซ็นสัญญากับพรีเซนเตอร์ตอนแรกเราก็เอ๊ะว่าจะยอดนิยมจริงหรือเปล่าแต่ว่าพอพรีเซนเตอร์เนี่ยก่อนจะเซ็นกับเราพรีเซนเตอร์เหมือนพี่เลยค่ะว่ายังไม่เซ็นนะแต่ติดรถให้ฉันก่อนฉันขอ test ก่อนถ้าดีฉันถึงยอมเซ็นสัญญาด้วยหลังจากนั้นค่ะผ่านไปหนึ่งเดือนโทรกลับมาทันทีว่าโอเคขอเซ็นสัญญากับทาง Hi-Kool เพราะฟิล์มโอเคจริงๆอ่าเพชรจ้าค่ะติดทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
Lamborghini Alphard ทุกรุ่นของเขาเลยอะค่ะรวมไปถึง Mustang นะคะทั้งตัว Super Hi-Kool Beyond Ceramic แล้วก็ตัว Ceramic Black ปัญหาที่เขาเจอคือเขาติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันแล้วก็คือว่าค่อนข้างทึบดังนั้นเคยติดค่ายอื่นแล้วเวลากลางคืนพี่เคยเป็นไหมคะขับรถเราจะจอดรถเนี่ยต้องกดกระจกลงแต่คราวนี้พอเขาทดลองจากตัว Hi-Kool Ceramic Black ของเราเอ้ยสบายตาใสเคลียร์มองชัดไม่ต้องกดกดกระจกรถลงอีกแล้วดังนั้นเซเลบ
อืมครับ
ต่างๆค่ะพอเห็นเพชรจ้าติดทุกคนก็เริ่มถามหาตอนนี้ไปไล่ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณอาร์ตพศุตม์นะคะคุณท็อปณัฐเศรษฐ์หรือแม้กระทั่งล่าสุดคุณเป็กกี้ค่ะเป็กกี้ศรีธัญญาก็ติด Super Hi-Kool Beyond Ceramic แล้วก็ Ceramic Black ไปต่างๆกันเลยอะค่ะ
อ่าครับ
เยอะมากตอนนี้ดาราชอบเพราะว่าทดลองเองเนาะพี่เราไม่สามารถเอาวิ่งเอาไปให้เขาติดได้ถ้าเราไม่ดีจริงเนาะเขาก็ไม่ติดเราตัว Ceramic Black เนี่ยเป็นตัวพรีเมียมแต่ว่าอาจจะเป็นรองกว่า Super Hi-Kool สักหน่อยราคาก็จะย่อมเยาวกว่าเข้าถึงกว่าก็สามารถเลือกติดได้ไม่ว่าคุณจะอยากได้รถแบบเฟี้ยวเท่หรือผู้หญิงก็ติดกันก็จะมีผู้หญิงที่ขับแบบพวกเออรถเป็นเอ่อกระบะสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวก Ford Ranger ก็เข้ามาติด Hi-Kool Ceramic Black ก็มีอ่าตัวเนี้ยกันความร้อนได้เอออาจจะเป็นน้องๆกว่า
อ่า ครับ
Super Hi-Kool นิดหน่อยแต่สเปคความดำดุและเท่เนี่ยไม่แพ้กันเลย
อ่านอกจากเซรามิก black ยังมี black carbon อีก
อ่าใช่ค่ะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นไปตามเทรนด์ อ่ะอธิบายเรื่องของเทรนด์ตลาดนะคะ ปัจจุบันนะคะต้องยอมรับว่าฟิล์มเซรามิกยังคงติดเทรนด์ top อันดับอยู่แน่นอน แต่ว่าในช่วงหนึ่งที่คนชอบฟิล์มแบบพวกคาร์บอน พวกที่ตอนนั้นจะเป็นพวก charcoal คาร์บอนจะดังมาก ดังนั้นเนี่ยเราก็ไปทดสอบแล้วก็ทดลองในการสร้างสินค้าขึ้นมา เพื่อให้ลูกค้าได้พึงพอใจ ดังนั้นตัวฟิล์มคาร์บอนจะไม่ใช่ฟิล์มเซรามิกค่ะ แต่เป็นฟิล์มที่ผลิตสีจากตัวคาร์บอนจริง ผงอนูนาโนคาร์บอนจริง เพราะว่าปัจจุบันฟิล์มดำส่วนใหญ่ในท้องตลาดอะค่ะ ที่เราเจอแบรนด์อื่นๆนะคะ ที่เราจะไม่ได้mention ถึง อาจจะมีทั้งฟิล์มย้อมสีที่มาหลอกคุณลูกค้านะคะ ว่าเออเป็นฟิล์มดำนะนู่นนี่นี่นั่นแล้วสีมันซีดลง ดังนั้นประสิทธิภาพในช่วงนั้นเราอะผลิตโดยใช้ตัว charcoal นาโนค่ะ ขึ้นมาเป็นผงอนูเลย ดังนั้นเวลาฟิล์มของเราที่เป็น black carbon ดำจริงที่สวยดำดุคำนี้เลย แล้วก็ไม่ซีดด้วย ซึ่งถามว่าลูกค้าชอบแล้วก็พอใจ แต่ไม่ใช่เซรามิกนะคะอันนี้ยังต้องย้ำก่อน
อ๋อ โอเคโอเค
อ่า
อ่าอยู่ในกลุ่มของฟิล์มสีดำ
เราค่อนข้างที่จะทำเอ่อ marketing research มาอย่างแม่น ๆ เลยว่าลูกค้าเนี่ยชอบอะไร คนชอบอะไร ถ้าคุณชอบเซรามิกมีตัวไหนที่เราจะแนะนำ ถ้าคุณชอบคาร์บอนเราก็มีให้ ถ้าเฉพาะฟิล์มดำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ถ้าคุณชอบฟิล์มสี คุณต้องนึกถึง Hi-Kool เพราะว่า Hi-Kool เนี่ยมี original ที่เป็นฟิล์มสีต่างๆ อยู่ในเล่มหลายเยอะมากก็คือตัว R Series ตัวนี้เป็นตัวสเปคของเราเริ่มต้นเลย
อีกรุ่นหนึ่งอีก
อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ใช่ฟิล์ม
ชื่อว่า
R Series ค่ะ
อ๋อครับ
อ่าซึ่งอันนี้มีทั้งสีเขียวสีฟ้าเอาใจคนชอบซิ่งเลยพี่อ่ะอันนี้นะคะ ซึ่งจะบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนค่ะ กลุ่มแก๊งก๊วนรถซิ่งเนี่ยมาติดเลย R Series เพราะว่าแล้วแต่จะชอบชอบเขียว ชอบฟ้า หรือว่าชอบเทาขุดเทาควันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นกลุ่มที่จะชอบ แต่พอยุคนี้เทรนด์มันเป็นของเซรามิก ก็จะมีคนที่ติด R Series ไปก็กันร้อนดีชอบฟิล์มสีแต่มีเซรามิกไหม คำถามจะมีเพิ่ม เพราะว่าส่วนใหญ่สเปคและคุณสมบัติของเซรามิกอ่ะมันช่วยเรื่องความใสเคลียร์อยู่แล้ว ดังนั้นพอลูกค้าชอบสีลูกค้าถามเราเลยว่า อยากได้สีแต่มีเซรามิกไหม คิดว่า Hi-Kool มีไหมคะ Hi-Kool มีค่ะ เรากลับไปพัฒนาด้วยความชอบของลูกค้าที่เป็นสีฟ้าเนอะกลุ่มลูกค้าสีฟ้าเยอะมาก เราก็เลยเปิดตัวเป็นตัวเซรามิก Blue Alpha เอาใจลูกค้าที่ต้องการฟิล์มสี แล้วก็เซรามิกด้วย ดังนั้นค่ะมาทุกคลับเลยค่ะ ไม่ว่าจะยีราฟซิ่ง เบคอนเลสซิ่ง ทุกคนกลับมาเพื่อเปลี่ยน R Series ออกแล้วก็ติดเป็น Blue Alpha R Series เนี่ยเป็นฟิล์มเขาเรียกว่าฟิล์ม sputter ค่ะ หรือว่าในท้องตลาดเรียกกันภาษาง่ายๆที่เข้าใจง่ายคือฟิล์มประหลอด เพราะว่าเขาจะเงามาก แล้วก็มีสีที่แบบว่านึกออกไหมคะที่เมื่อก่อนเป็นยุคที่ฮิตกันเลยติดฟิล์มเหมือนฟิล์มกระจก อ่าเหมือนติดกระจกแล้วไปส่องกระจกได้ เพราะว่ามันเป็นช่วงหนึ่งที่แบบว่าถ้ารถสีขาวติดฟิล์มฟ้ากระจกอะไรอย่างเงี้ยพี่ หรือว่ารถสีดำติดฟิล์มเขียวมันจะมีเทรนด์ของเขาเลยค่ะ ซึ่งพอยุคนั้นเนี่ยสนามแข่งต่างๆเนี่ยเวลาเราไปแล้วเปิดบูธมีแต่คนแบบอ้าวเรามีหลายสี อยากจะจองสีนั้นสีนี้ในยุคหนึ่งเพราะว่าของ Hi-Kool เนี่ยตัว R Series อะค่ะ ขนาดเขาเป็นฟิล์ม sputter เขายังกันร้อนได้ความร้อนสูงถึงตั้ง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าพอเป็น sputter เนี่ยคุณสมบัติมันคือการสะท้อนออก
ครับ
ยังไงกันร้อนเยี่ยมอยู่แล้ว
หมดหรือยังครับยังมีอีกไหมครับ
<laughs> จริงๆอะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจตัวฟิล์มของ Hi-Kool หรือ Super Hi-Kool นะคะ แต่ว่าอยากได้รู้ว่าเอ๊ะมันจะมีตัวอื่นให้เลือกอีกไหม หรือว่าต้องการว่าจะมีสเปคไหน เพราะว่าบางตัวแทนจำหน่ายอาจจะไม่ได้ขายทุกสเปคของเรา อาจจะไม่ได้ขายทุกซีรีส์ คุณผู้ชมอยู่ใกล้พุทธมณฑลสายหนึ่งเข้ามาเลยค่ะ ที่นี่นะคะเรามีเจ้าหน้าที่แนะนำและเราก็มีตัว test ฟิล์มมาไว้ให้คุณผู้ชมทดลองเราจำลองไฟที่เป็นตัวอินฟราเรดอะค่ะ ที่เหมือนความร้อนคล้ายๆของพระอาทิตย์ ให้คุณผู้ชมได้ทดสอบดูว่า ถ้ากระจกรถคุณผู้ชมติดฟิล์มรุ่นนี้ คุณผู้ชมให้ความรู้สึกอย่างไร แนะนำให้เข้ามาทดสอบกันเยอะๆนะคะ ที่นี่มีสินค้าพร้อมให้ทดสอบแล้วก็ให้เลือกหาได้เลยค่ะ
เวลาที่จะไปติดฟิล์มตามร้านทั่วไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตกลงเป็น Hi-Kool จริงๆไหมเป็นฟิล์ม
อืม
Hi-Kool แท้ไหม
อืม
มีวิธีเช็คยังไงครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราเจอปัญหามาก เพราะว่าด้วยความที่ว่าฟิล์มของเรายอดนิยมนะคะ มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศค่อนข้างเยอะที่สุดในประเทศไทย และอยู่มากว่า สี่สิบ ปีค่ะ ดังนั้นกระแสตอนนี้ที่มีในออนไลน์เรื่องของฟิล์มปลอม คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะคะ หากคุณผู้ชมไปติดที่ตัวแทนจำหน่าย แล้วต้องการรู้ว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายจริงหรือเปล่า สิ่งที่หนึ่งค่ะ คุณผู้ชมสามารถ inbox ถามมาที่เพจหรือเบอร์โทรที่เราให้ไว้นะคะ สามารถถามได้ค่ะว่าศูนย์นี้ใช่ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเราหรือเปล่า สอง ถ้าคุณผู้ชมไปถึงร้านแล้ว ขอดูใบแต่งตั้งตัวแทนค่ะ เรามีใบแต่งตั้งตัวแทนมอบให้กับตัวแทนจำหน่ายที่เป็นทางการของเรา เพื่อป้องกันเรื่องของการเป็นร้านที่แบบว่าปลอมแปลงขึ้นมานะคะ ข้อต่อมาถ้าคุณผู้ชมติดแล้ว ร้านต้องมีใบรับประกันให้คุณผู้ชมนะคะ ซึ่งเป็นใบรับประกันเราจะมีเฉพาะให้กับแต่ละร้าน มีรหัสของร้าน คุณผู้ชมสามารถเช็คได้จากการสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ขอความร่วมมือคุณผู้ชมเลยค่ะ กระซิบบอกนิดนึง บางท่านบอกว่าสแกนยากมากเลย ทำไมต้องสแกนวุ่นวาย ทำไมต้องกรอก แต่การที่คุณผู้ชมตั้งใจสแกนเนี่ย มันจะรู้ได้ค่ะว่าใบรับประกันนั้นถูกใช้แล้วหรือยังอ่าถ้าคุณผู้ชมสแกนได้ปุ๊บกรอกข้อมูลได้ อันนั้นคือของแท้แน่นอน ด่านต่อมานะคะ คุณผู้ชมติดฟิล์มที่ตัวเนื้อฟิล์มมีลายน้ำก่อนที่จะให้ช่างฟิล์มลบ คุณผู้ชมถ่ายภาพไว้ค่ะ แล้วส่งกลับมาถามที่ Hi-Kool Film Thailand ได้ เราสามารถตอบได้ค่ะว่าลายน้ำตัวนี้ใช่ฟิล์มของแท้ของเราหรือเปล่า เพียง สี่ ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ค่ะ คุณผู้ชมก็จะสามารถรู้ได้ว่าคุณผู้ชมได้ติดฟิล์มแท้กับทาง Hi-Kool จริงหรือยังค่ะ
อ่าวิธีเช็คให้มั่นใจ
เยอะมาก ถูกต้องค่ะพี่
<laughs> ไหนไหนไหนจะเสียเงินติดแล้วแล้วฟิล์มเนี่ยเราไม่ได้ติดกันบ่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นติดฟิล์มที่มีคุณภาพนะและมั่นใจว่าจะได้ใช้รถอย่างมีความสุขเพราะว่าบ้านเราอากาศร้อนมากนะครับ
ถูกต้อง ถูกค่ะ ใช่ ใช่ จริงค่ะ
และในเรื่องของการรับประกันครับ
รับประกันค่ะ Hi-Kool นะคะ รับประกันทุกซีรีส์ของเราอยู่แล้ว เจ็ด ปีค่ะ
อ่าโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณนุกนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ